กรอบแนวรับที่ 24,700 นะคะ ราคาทองคำเองมีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ระดับ 25,700 บาทต่อบาททองคำนะคะ คือต้องไม่หลุด 1,700 เหรียญในสัปดาห์นี้ ก็น่าจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ 1,770 จนถึง 1,790 ก็คือจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้นะคะ
ครับ
แล้วก็สาเหตุหลักเองในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยราคาทองคำปรับขึ้นมาเกือบๆประมาณ 600 บาท หรือประมาณ 50 เหรียญ US ดอลลาร์ได้ ก็มาจากผลการเลือกตั้งนะคะ ก็คือว่า สุดท้ายแล้วทางประธานาธิบดีโอบามาเองก็ยังสามารถรักษาตำแหน่งได้อีกสมัยหนึ่งนะคะ เลยทำให้ตลาดทองคำเองค่อนข้างจะคึกคักนะคะ เพราะว่านโยบายเศรษฐกิจของทางโอบามาเองเนี่ยก็เป็นในเรื่องของการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบการเงินนะคะ เลยทำให้ ราคาทองคำเองมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนในสัปดาห์นี้นะคะ ปัจจัยที่ยังต้องตามเนี่ยอาจจะมีการขยับมาดูในฝั่งยุโรปนะคะ โดยที่ข่าวใหญ่ๆจะอยู่ในต้นสัปดาห์ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คืออย่างวันจันทร์วันอังคารนี้จะมีการประชุมของฝั่งรัฐมนตรีการคลังของฝั่งยูโรโซนเองนะคะ ก็คือน้ำหนักเนี่ยจะเน้นไปในเรื่องของปัญหาของทางกรีซเองนะคะ
ครับ
ว่าสุดท้ายแล้วจะหาเงินช่วยเหลือในการชำระหนี้ได้ไหม หรือว่าในเรื่องของการขยายระยะเวลาในการปรับลดการขาดดุลออกไปนะคะตอนนี้ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญ ส่วนช่วงวันคืนวันอังคารกับวันพุธเองก็ข่าวของฝั่งสหรัฐเองนะคะ ก็คือจะมีตัวเลขยอดขาดดุลงบประมาณของสหรัฐ แล้วก็ รายงานผลการประชุมของ FOMC ในรอบที่แล้วนะคะ ก็อาจจะเน้นไปในเรื่องของฝั่งในเรื่องของความเป็นห่วงของนักลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของหน้าผาทางการเงิน หรือว่าตัว physical cliff นะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ดูว่าถ้าเกิดราคาทองคำตลาดโลกไม่หลุด 1,700 เหรียญต่อออนซ์นี่น่าจะไปต่อได้
น่าจะมีโอกาสขึ้นทดสอบต่อได้ค่ะ แล้วก็อย่างสัปดาห์ที่แล้วเองกองทุน SPDR เองนะคะ ที่เป็นกองทุนทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกเองก็สะสมเพิ่มขึ้นเกือบๆประมาณ 3 ตันค่ะ
ครับครับเอาละครับขอบคุณมากนะครับคุณมนครับนั่นเป็นภาพรวมทั้งตลาดหุ้นและก็ตลาดทองคำนะครับมาดูประเด็นสำคัญเศรษฐกิจ